อยู่กับเครื่องยนต์ Civic FD หนึ่งจุดแปด เครื่อง อาร์ สิบแปด นะครับ อีกหนึ่งจุดที่อยากให้เช็คกัน นั่นก็คือสายพานหน้าเครื่อง ให้เราทำการตรวจสอบสายพานทุกๆ สี่หมื่น กิโลเมตรนะ ให้มองเข้าไปที่ด้านในสายพาน ถ้าเห็นรอยแตกแบบนี้ นี่เห็นไหมชัดเจนนะครับ รอยแตกแบบนี้ ให้เปลี่ยนได้เลย สายพานที่ปกติจะไม่มีรอยแตกนะครับ สายพานแท้เบิกศูนย์เส้นหนึ่งประมาณ สี่ร้อย บาท สายพานหน้าเครื่อง Civic FD หนึ่งจุดแปด มี สอง เบอร์ คล้องได้ สอง แบบนะ เลือกใช้ให้ตรงด้วยนะครับ วิธีการถอดสายพานนะ ให้ใช้บล็อกเบอร์ สิบเก้า นะครับ คล้องไปที่ตัวขาลูกรอกตรงนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นนะครับกดดึงขึ้นงัดขึ้นนะครับจะเอาออกทางตรงไดชาร์จก็ได้ อ่านี่ครับผมหลุดแล้วนะครับสายพานนะวิธีการใส่นะครับก็คล้องสายพานกลับเข้าไปตามเดิมเลย เนื่องจากสายพานใหม่มันจะมีความตึงมันจะหย่อนน้อยกว่าสายพานเดิมนะครับดังนั้นเวลาใส่กลับไปที่ไดชาร์จเนี่ยมันอาจจะใส่กลับยากให้ใส่ตัวสุดท้ายที่ปั๊มน้ำนะครับเพราะว่าตัวปั๊มน้ำมันไม่มีคีบสายพานนะครับก็เหมือนเดิมนะครับงัดขึ้นนี่ครับผมคล้องเข้าแบบนี้ง่ายๆเรียบร้อยเครื่องอยู่นอกรถนะครับอาจจะดูถอดใส่ง่ายนะแต่เวลาอยู่ในรถเนี่ยมันจะแคบแล้วก็ถอดใส่ยากนิดนึงส่วนตรงนี้นะครับเป็นรอยต่อสายพานเป็นปกติของสายพานทุกเส้นนะครับไม่ต้องตกใจนะอย่าลืมนะครับเช็คสายพานกันทุก สี่หมื่นโล yeah.